ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบราคาประหยัดต้องดูคลิปนี้เลยนะครับผม นี่คือ Sienta หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบแปด ตัวท็อปสุด ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ฝั่งเลยนะครับไมล์ประมาณแสนสี่นะครับไมล์แท้แน่นอน มีประวัติเข้าศูนย์ครบด้วยนะครับผม ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ เจ็ดพันสองร้อย บาทครับ วันนี้ผมจะพาไปดูแบบรอบคัน รถเข้าใหม่ก่อนล้างก่อนปรับสภาพสภาพจริงทุกจุดนะครับผม ไม่อยากพลาดคันนี้นะ ไปชมรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับผม ถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจคันนี้นะ หรือว่าอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ราคาน่ารักนะ คุ้มสุดแบบนี้นะ ติดต่อผมโดยตรงได้เลย ดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะครับ วันนี้นะครับพามาดูเป็น Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบแปด ได้ตัวท็อปสุดครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะฮะ ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลครับผม เพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมเข้าเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยนะครับผม มั่นใจการ service การ maintenance ที่ผ่านมาได้เลยว่าถึงแน่นอนนะฮะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อย บาทนะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ก่อนจะนำไปล้าง ก่อนไปเก็บงาน และก็ปรับสภาพ ผมจะพาชมสภาพจริงก่อนที่จะ ปรับสภาพนะฮะ เอาให้เห็นทุกจุดเลยว่าคันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่มีการกักข้อมูลแล้วก็รายงานตามตรงแน่นอนครับ ใครอยากดูรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพไปดูได้เลยครับผมนะฮะ ชมนี้ครับกระจังหน้านี่นี่สวยๆเลยนะครับผมไม่มีรอยชนหนักนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีให้ครบแล้ว ชิ้นงานกันชนด้านหน้าสภาพสวยครับไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักมา ฝากระโปรงเส้นสายเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิม ส่วนตัวกระจกผมเช็คแล้วก่อนรีวิวนะฮะว่าเดิมแท้ของทาง Toyota ปั๊มโลโก้แบบนี้ชัดเจนมีให้ทุกบานนะครับผมนะฮะรับประกันครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะฮะเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้ ยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีก่อนส่งมอบครับผมพาชมสภาพแรกรับกันก่อนนะฮะใครรออยู่นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะเป็น เอ็ม พี วี นะสไตล์แบบว่า เน้นโดยสารแล้วก็เน้นขับในเมืองได้คล่องตัวประหยัดน้ำมัน ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสำหรับคนที่มีผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กเนี่ยผมว่ามันขึ้นลงสะดวกนะครับเพราะว่าการเปิดประตูได้ค่อนข้างกว้างนะฮะนะครับดูสภาพตัวรถนะฮะล้อแม็กเดิมขอบ สิบหก นิ้วนะฮะเป็นลาย two-tone ปัดหน้าเงาครับผมส่วนตัวยางเป็นของโยโกฮาม่า นะฮะยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบสาม ครับสภาพดอกยางยังเต็มยังลึกยังเหลือใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะฮะซุ้มล้อดูได้เลย ซีลเดิมโช้คเดิมครับไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าชนหนักเข้าถึงโครงสร้างตัวรถมาแน่นอนครับรับประกันให้เลยนะครับผมเดี๋ยวมีตัวรถให้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะกุญแจได้เป็น Smart Entry นะครับปลดล็อกโซลที่มือจับประตูได้เลยนะครับผม ผิวพรรณด้านข้างสวยงามครับผมสม่ำเสมอกันไม่มีโดดไม่มีเพี้ยนติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานครับหลังคาตัวรถก็ สวยดีครับผมสีไม่ซีดไม่จางนะฮะไม่ได้มีการพลิกคว่ำกลับหัวมานะฮะเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในครับ ภายในครับเป็นโทนสีดำนะครับเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีส้มแบบนี้สภาพสวยงามยังตึงยังแน่นนะฮะแต่พวงมาลัยลอกไปนะฮะพวงมาลัยนะเดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่นะต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นรายการประจำรุ่นเพราะว่าหนังแบบเนี้ยเป็นทุกคันเป็นทุกคันที่เป็น Sienta ถ้าเป็นพวงมาลัยหนังเดิมแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะหุ้มให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนตัวพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นแบบ multifunction ก็ปรับระบบเครื่องเสียงปรับระบบต่างๆเกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ได้นะครับนี่ครับอย่างที่แจ้งไปประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ถือว่าใช้งานสะดวกมี push start ที่วางแก้วตรงนี้มีให้นะครับนะถือว่าออปชันทุกอย่างมันค่อนข้างจะเพียงพอต่อการใช้งานครับ มาลองดูข้างข้างในกันนะครับ ข้างในตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แสนสี่หมื่นกว่าโลนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปประวัติเข้าศูนย์มีนะฮะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะฮะตัวนี้ได้หน้าจอเครื่องเสียงเดิมนะฮะมีกล้องถอยให้เวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายการกะระยะให้แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้เกียร์อัตโนมัติครับผมนี่ฮะสวยเลยนะครับผมนะพวก detail ต่างๆนะสภาพสมบูรณ์เลยนะมีเก๊เก็บคงเก็บของนะฮะที่วางของเยอะแยะเลยนะครับนะฮะที่วางของเยอะแยะมากมายนะก็มันเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวมากๆนะครับคอนโซลแดชบอร์ดด้านบนสภาพสวยไม่ซีดไม่จางนะครับนะฮะแล้วก็ดูซอกนะด้านในเนี่ยดูได้เลย สีเดิมโรงงานครับไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสี กระจกระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ให้ฝั่งคนขับครับปรับพับกระจกไฟฟ้าได้ วัสดุทุกอย่างใช้งานได้ปกติตรงนี้เป็นวัสดุผ้าบุดุมเดิมโรงงานเดี๋ยวสปาให้ใหม่นะฮะเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้สปานะฮะซีลประตูเดิมรอยอาร์คเดิมครับผมนะฮะสีเดิมสวยงามครับผมเนี่ยฮะพวกสติกเกอร์เดิมๆนะฮะสีไม่มีเพี้ยนครับผมสม่ำเสมอกันแบบนี้นะครับผมสวยงามเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวสปาแล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดที่ทีนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าใหม่นะแต่ว่าอยากจะรีวิวให้เห็นสภาพแรกแล้วว่าเป็นยังไงนะครับประตูเนี่ยอย่างผมบอกไปมันสไลด์ไฟฟ้าดูเนี่ยครับใช้งานได้สะดวกเวลามีผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นลงได้สะดวกขึ้นลงได้ทั้งสองฝั่งเลยนะมันสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ได้ตัวท็อปสุดนะฮะเบาะสภาพสวยงามยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะยังแน่นอยู่เลยนะตัวนี้ไม่ส่วนในส่วนของตัวจอด้านหลังไม่แต่ว่าสมัยนี้ไม่น่าจะได้ใช้งานแล้วนะฮะผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะใช้สมาร์ทโฟนกันแล้วนะครับช่องแอร์มีทั้งหมดสี่ตำแหน่งเพดานตัวรถสะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยนะสิ่งสกปรกใดๆแล้วก็ไม่มีรอยเจิมมาด้วย นะฮะพวกสติกเกอร์เดิมสีสม่ำเสมอกันไม่มีสีเพี้ยนเลย นะฮะดูได้เลยนะฮะสภาพสวย นะฮะผมถือว่าคันนี้สวยมากนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยเบาะเนี่ยสามารถพับได้ เนี่ยคุณดูเข้าไปขึ้นลงได้นะฮะเด็กเล็กๆเกิดว่าคนตัวเล็กเข้าไปนั่งได้สบายอยู่นะครับผมอาจจะว่าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนตัวใหญ่ๆขึ้นไปนั่งเพราะว่ามันจะอ่าตัวนี้มันจะเล็กนิดนึงนะครับผมเนี่ยฮะดูได้เลยซอกเดิมๆแห้งๆสวยๆนะใครอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเบาะแถวที่สามตรงนี้มันยังสามารถพับได้นะมันพับแล้วก็ลงมาเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันพับแล้วลงมาเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถือว่าสะดวก ขออนุญาตนิดนึง เออ นี่ฮะ นี่ครับดูได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงอ่ะนี่ครับให้ดูเนี่ยมันพับแล้วมาเก็บไว้ตรงนี้ แล้วคุณก็เอา เบาะเข้าไปทับไว้อย่างนี้ อ่ะเนี่ยครับเบาะฝั่งนู้นก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับสะดวกมาก คือไม่แปลกใจนะครับที่รถตัวเจ็ดที่นั่งเนี่ย ถ้าเป็นตัว Sienta เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างอเนกประสงค์ ด้านท้ายเดิมๆโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมีกล้องถอยให้ไฟเบรกสภาพสมบูรณ์เซ็นเซอร์ถอยมีให้ทั้งหมดสองจุด ฟิล์มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่ง โลโก้ชัดเจนอย่างที่บอกบอกผมบอกไปนะโตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับผม กระจกเดิมไม่ได้มีอุบัติเหตุมา เนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยอย่างที่บอกบอกไปเนี่ยเวลามันพับเนี่ย เราจะเก็บพื้นที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะครับ เวลาพับเบาะเนี่ยมันอเนกประสงค์ตรงนี้ครับถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ได้มีคนนั่งถึงสามแถวเราก็สามารถพับเบาะเนี่ยมันมีพื้นที่เก็บของได้เยอะเลย นะฮะดูได้เลย ท้ายเดิมตะเข็บเดิม ซีลเดิม สวยๆเลย โครงสร้างเดิมครับผมสีเดิมไม่มีเยอะไม่มีทำสีมา เนี่ยฮะ ฝาท้ายก็ปิดได้มีกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฟงไล่ฝ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ เส้นสายผิวพรรณฝั่งนี้สม่ำเสมอกันไม่มีสีเพี้ยนไม่มีสีโดดนะ ไม่มีสีเพี้ยนไม่มีสีโดดเลย ลงล้อก็สภาพสวยงามนะเป็นลายทูโทนปัดหน้าเงา สไลด์ไฟฟ้าได้สองฝั่งเลยนะครับ เนี่ยสไลด์แบบนี้เลย ขึ้นลงสะดวก ค่อนข้างจะขึ้นลงสะดวกเลย เนี่ยสีเดิมไม่มีเยิ้มสติกเกอร์เดิมโรงงาน สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ เนี่ยฮะสภาพสวยเลยนะครับผม ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็ตให้ถึงหน้าบ้านนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะครับ คันนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนราคาเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ เจ็ดพันสองร้อย สำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะครับผมมีเครดิตหน่อยนะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพันสองร้อย สภาพแผงประตูสภาพสวย วัสดุทุกอย่างนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เหลือแค่นำรถไปสปาเก็บงานเพิ่มเติมนะครับเล็กน้อย มาร์คสีโรงงานอยู่ครบ สติกเกอร์เดิมสติกเกอร์มอกเดิมเช่นเดียวกันอยู่ครบ แผ่นเพจตัวรถนี่รถผลิตปี สองพันสิบแปด เดือนมีนาคม นะฮะรถก็ชัดเจนครับคันนี้นะอย่างที่บอกบอกไปเจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีนะมีเอารถไปเข้าศูนย์ตลอดครบทุกระยะด้วยนะครับผม นะฮะสีผิวตัวรถก็สม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดสีเพี้ยนมา มาเดี๋ยวถัดมาครับมาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับผมไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาเป็นตัวเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับตัวนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทานนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเดียวกับตัว Vios ที่เราทราบมาดีว่าตัวเครื่องทนทานมากนะครับผมนะฮะ พวกรอยน็อตต่างๆเดิมโรงงานทุกจุดครับไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขหรือว่ารอยแกะออกไปนะครับผมนะฮะพวกสติกเกอร์โรงงานนะแผ่นซับเสียงครบนะครับไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะครับผมไม่มีน้ำมันซึมออกมานะครับผมแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปเลขไมล์แท้แน่นอนครับประวัติเข้าศูนย์มีครบนะฮะปั๊มฟอนต์ต่างๆเดิมโรงงานชัดเจนนะครับ น็อตแต่ละจุดไม่เคยถูกขยับไม่ถูกแกะ คาหม้อน้ำนะครับตรงสวยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอจากการโดนกระแทกมา โช้คเดิมเบ้าโช้คสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยหรือว่านำไปแต่งใดๆเพิ่มมานะคันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นรถเดิมเลยนะฮะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบๆนะฮะจุดเด่นสำคัญของรถคันนี้เลยนะครับก็ได้เป็นตัวท็อปสุดนะเป็นตัว Sienta รุ่น หนึ่งจุดห้า วี ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นแบบอ่า captain seat นะครับผมนะฮะไมล์แท้แน่นอนครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะฮะเข้าศูนย์โตโยต้าครบทุกระยะนะภายนอกภายในถือว่าสภาพดีมากราคาก็ดีด้วยนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาทครับ รถคันนี้ก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับผมขนของง่ายเดินทางสะดวกแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะสำหรับคันนี้เหมาะใครครับครอบครัวที่มีประมาณ สามถึงหก คนนะฮะ พ่อแม่นะฮะหรือว่าลูกเล็กใช้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็สะดวกหรือว่าผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนะคนที่ต้องการรถเจ็ดที่นั่งนะครับแบบประตูสไลด์นะครับไม่อยากแบบว่าเล่นไปไปถึงขนาดรถใหญ่นะครับผมหรือว่าคนที่ทำธุรกิจขนของเบาๆรับส่งเด็กก็ได้นะหรือว่าคนที่ต้องการรถที่ประหยัดแต่ว่ารองรับผู้โดยสารได้เยอะนะครับผมนะฮะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะฮะตั้งแต่คัดรถให้ตรวจสภาพรถนะฮะจนถึงจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถนะครับผมฟรีดาวน์ได้ครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับผมไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยโทรหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe ไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ